สวัสดีครับทุกคน อันนี้คือ PunzaHoney นั่นเอง ก็คือตัวเป็นๆ จริงๆแล้วชื่อจริง ชื่อเล่นชื่อปั่นนะครับ ก็ PunzaHoney เป็นแค่ชื่อ เหมือนชื่อในเกมที่คุณชอบตั้ง คุณก็ต้องมีชื่อที่ชอบอยู่สักชื่อใช่ไหม อันนี้ก็เป็นชื่อผมที่ใช้มาตลอด ก็ ที่ตั้งวันนี้ก็คือว่าเดี๋ยวอีกไม่กี่วันนี้ผมจะบวชแล้วครับ ผมจะบวชเป็น1พรรษา บวชให้พ่อให้แม่ ก็ลูกผู้ชายนะ เกิดมาทั้งทีก็ต้องบวชสักทีนึง จะบวชทั้งทีก็ เอาให้มันสุดๆไปเลย ซึ่งผมก็หนักใจอยู่เรื่องนึงครับ ตรงที่ว่า ช่วงเวลาที่ผมบวชอยู่3เดือนเนี่ย Channel ของผมก็คงจะนิ่งไป เนื่องจากผมไม่มีคนที่ทำต่อให้ ก็จะว่ายังไงดีล่ะ หลายคนอาจจะดีใจอ่ะ เฮ้ย มันไปได้สักที หวังว่าคงไม่ให้เป็นอย่างนั้นนะ ผมก็ ขออภัยที่ช่วงนี้ทำลงน้อย ก็เพราะไอ้เรื่องอย่างเงี้ยแหละ แต่ไม่อยากจะเอามาเป็นข้ออ้างเท่าไหร่มันไม่ดี ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรมากอะ ก็คืออยากบอกทุกคนเรื่องนี้เท่านั้น แต่ว่าถ้าสมมติว่าผมบวชเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็มีความคิดจะทำอีกเพิ่มอีกหลายอย่างเหมือนกันครับ เช่น ทำเกม GTA เพิ่ม Devil May Cry Devil May Cry คือเกมที่ผมพูดเนี่ย มันเป็นเกมที่ผมเล่นโอเคนะ คาดว่านะ ถ้าเล่นให้ดูแล้วถ้าเล่นไม่โอเคก็ขออภัย แต่ก็ไม่ต่างอะไรกับ Hearthstone เท่าไหร่หรอก ซึ่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ เล่นพลาดก็มี ก็อยากจะบอกว่าช่วงระยะเวลา3เดือนนี้ก็ นะ ขอ ไม่รู้สิ ไม่รู้จะพูดอะไรที่เขินกล้องด้วย มองเห็นหน้าตัวเองในคอมนี่ผมก็เขินเขิน มันก็ค่อนข้างนาน ผมนั่นเสร็จผมรับปริญญาต่อเลย ก็นานมากเลยแหละ กว่าผมจะได้กลับมาใหม่ แต่ถ้าผมกลับมาใหม่นี่ผมจะทำให้ดีกว่าเดิมมาก ทั้งเสียง เนี่ย เสียงที่พูดอยู่เนี่ย คือไมค์ตัวนี้มันไม่ค่อยดี ที่ผมจะเปลี่ยนนะ เสียงคุณภาพของคอม อันนี้ผมทุกครั้งที่ผมทำเนี่ย ผมเล่นในโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งมันก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ ก็ถ้าเอาไว้เล่นน่ะได้ แต่ว่าถ้าทำวิดีโอไปด้วยแล้วเนี่ย มันจะกินมากขึ้นเป็น2เท่า มันจะช้าไปเลย มันจะกระตุก ซึ่งเกมหลายเกมที่ผมอยากทำเนี่ยทำไม่ได้ Dark Souls GTA Devil May Cry หรือเกมอื่นๆ ถ้าคุณอยากเห็นผมเล่นเกมไหนอะ คอมเมนต์มาเลย แต่ว่าอีก หลังผมบวชเสร็จเลยนะครับ ผมถึงจะมาอ่านได้ มาดูได้ หนักใจมากเรื่องที่จะต้องไม่อยู่ถึง 3-4 เดือน เอานะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกม Hearthstone ช่วงนั้นมันจะเปลี่ยนไปเยอะหรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะได้เล่นตอนที่ผมบวชอยู่หรือเปล่าด้วย ก็ถ้าได้เล่นนะ คุณก็จะอาจเห็นผมในเกม Hearthstone ถ้าผมเล่นผมก็เล่นในมือถือ ผมว่าจะเล่น แล้วก็ถ้าผมเล่น ผมว่าอาจจะไม่ให้ดู เพราะว่าถ้าเล่นในมือถือแล้วให้คนอื่นเข้ามาดูด้วยนะ ยิ่งช้าใหญ่ อาจจะแพ้ ซึ่งไม่รู้จะได้เล่นหรือเปล่า ถ้าเป็นตามผมนะ ผมค่อนข้างจะ ไม่ค่อยอยากเล่น แต่ก็น่าจะต้องมีเล่นบ้าง ผมพูดตรงๆ ไม่โกหก มุสาวาทาไม่โกหก นะ ไม่มีอะไรมาก ก็อยากจะทิ้งท้ายไว้นิดนึงว่า ขอบคุณทุกคนที่ติดตามผมตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงตอนนี้ ผมเริ่มต้นปีมาจนถึงตอนนี้ แล้วก็ผมขอเวลา 3-4 เดือน แล้วผมจะกลับมาทำใหม่ ผมขอบคุณทุกคนที่คอยดู แล้วก็คอยสนับสนุน คอยช่วยให้ผมเนี่ยมีกำลังใจได้ทำต่อไปยามัวกล้อง แล้วก็ผมขออภัยทุกอย่างที่ถ้าผมทำอะไรไม่ดี หรือว่าผมพูดอะไรแล้วมันแบบ ไม่ชอบ ไม่น่าฟังอะไรอย่างเงี้ย ผมขออภัย แล้วก็เยอะเลยนะ จริงๆอ่ะ ผมอยากพูดอย่างเงี้ยตลอดเลย ผมชอบนะ เวลามีคนมาดูอะไรอย่างเงี้ย ผมชอบ แล้วก็อยากให้ชอบ ดูผมเล่นเกม Hearthstone อะไรอย่างเงี้ย ผมชอบมาก แล้วเวลาเขาคอมเมนต์เนี่ย ปลื้มสุดๆเลยเวลาเขาชมว่า พี่ครับผมเป็นกำลังใจให้นะ อันเนี้ย คือกำลังใจที่ดีที่สุดเลยครับ ที่ผมได้มาแล้วก็ ไม่มีใครให้ผมนอกจากพวกคุณนั่นแหละที่ดู ขอบคุณจริงๆ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจากใจเลย อ่ะ พอแค่นี้แหละ โอ้ย อย่ามัวกล้อง คือกล้องมันก็มีอินไปกับผมด้วยไง ทิ้งท้ายอะไรไว้ให้ดีล่ะ ทิ้งท้ายไว้ให้เกม Hearthstone ไหม ทิปของ Hearthstone นะไหม โอเค ผมจะทิ้งท้ายด้วยการพูดทิป Hearthstone แบบ รวบเร่งรัดให้ที่ผมคิดออกตอนนี้นะ เพราะว่าผมพูดตรงๆนี่คือพูดสด ผมไม่ได้คิดอะไรมาเลย ผมไม่มีกระดาษไม่มีอะไร สำหรับ Hearthstone สำหรับผู้เล่นเริ่มใหม่นะ สำหรับผู้เล่นใหม่ก็พยายาม เล่นทุกวันครับ เก็บเงินเรื่อยๆวันละนิด คือการเล่นทุกวันเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าให้คุณได้เงินนะ มันทำให้คุณเนี่ยได้ทั้ง ประสบการณ์ในการเล่น แล้วก็จำไว้ให้ดีว่าเวลาคุณเล่นกับคู่ต่อสู้ที่เป็นสายอะไรก็ตามอะ ระวังไพ่อะไร สมมุติ Paladin มันแน่นอนอยู่แล้ว Consecration ทำ damage 2ใส่ทุกตัวในสนาม อันนี้ต้องจำ Mage ก็ Flame Strike ใช่ไหมจ่าย7ทำ damage 4ใส่ทุกตัวในสนาม ต้องจำ ถ้าสมมติว่าเขามี The Coil เขาอาจจะมาใน turn 6 เพราะฉะนั้นอย่าลงมอนเยอะใน turn 6 turn 7 แล้วก็ถ้าจะเล่นแบบระวังมันมาก โอ้ยมันเยอะมากเลยครับ ต้องระวังให้ครอบคลุม ซึ่งการที่คุณจะระวังครอบคลุมได้นั้นน่ะ คุณต้องศึกษาทุกสาย สมมุติว่าผมคุณน่ะชอบเล่นอยู่สายเดียว สมมติคุณชอบเล่น Warrior แต่มันก็ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่ศึกษาการ์ดของสายอื่น คุณจำเป็นต้องศึกษาเพื่อที่จะรู้ว่า ใบเนี้ยใบเด็ด combo เป็นอะไร คือถ้าคุณเล่นเป็นทุกสายนะ ผมแนะนำให้เล่นหลากหลาย ผมไม่แนะนำให้เล่นสายเดียว แนะนำให้เล่นหลากหลาย แล้วคุณจะรู้ว่า คุณควรเล่น deck อะไร deck เวลาไม่ใช่ deck อะไร เวลาคุณเจอ deck เนี้ย คุณควรระวังอะไร อย่างเงี้ย การตัดสินใจในแต่ละ turn นี่สำคัญมาก คือคุณต้องตัดสินใจให้ ให้รอบคอบจริงๆ คือ คุณอาจจะเห็นว่าสนามอย่างเงี้ย เราแก้ไม่ได้ แต่ถ้าผู้เล่นที่เล่นเป็นแล้วพอประมาณหนึ่งอ่ะเขามองปั๊บเดียวอ่ะ เขาจะรู้เลยว่าสนามเนี้ยทำลายได้ โดยใช้ไพ่ combo ไพ่บนมือและการโจมตีที่ มี consequence ที่ถูกต้อง ก็จะทำให้เคลียร์สนามได้ ตัดสินใจให้ดีเพราะว่า1 turn เนี่ยมันให้เวลาค่อนข้างนาน คุณไม่จำเป็นต้องแบบ ต้องไปโชว์เหนือใช่ป่ะเล่นเร็วเล่นเร็วอะไรเงี้ยไม่จำเป็น เล่นช้าๆ คิดเยอะๆ แล้วมันฝึกสมองด้วยนะสำหรับน้องๆที่ บางคนหลายคนบอกว่าเล่นเกมจะไม่ได้ประโยชน์สำหรับผมว่ามีประโยชน์นะ ลับสมอง แต่ต้องเล่นแล้วรู้จักเวลาอย่างเช่น คุณเล่น แล้วคุณขโมยเงินคนอื่น เหมือนเด็กอ่ะเด็กประถม ผมรู้ว่าหลายๆคนต้องเคยบ้างแหละขโมยเงินพ่อแม่ไปเล่นเกม แต่ผมเคยไหม เด็กๆอาจจะมีความคิดเคยนะ แต่ก็ไม่มากขนาดนั้น ขโมยเงินพ่อแม่ไปเล่นเกม อันเนี้ยผิดละ คุณอยากทำอะไรคุณทำไปเลย ที่คุณอยากทำอ่ะทำไปเลยครับ แต่อย่าให้มันไปเบียดเบียนคนอื่น คุณเล่นเกมได้ให้อยู่ในกรอบ อย่านอนดึก นอนดึกแล้วสายตาพัง สายตาพังเสร็จคุณเล่นเกมไม่สนุกแล้ว สายตาผมนี่ก็พูดตรงๆนะ ดูสิ ใกล้จะพังแล้ว คือมันก็มัวๆนิดนึง แต่ ไม่มากเท่าไหร่ คือหลายคนนะ เล่นเกมนะ ใส่แว่นกันทุกคน แต่ผมไม่ใช่ ก็ยังดียังมีเกราะคุ้มกันตาอยู่ จะพูดเรื่องบวช จะพูดเรื่องทิป กลายไปเป็นพูดเรื่องตาเฉยเลย อ่ะ อีกอย่างหนึ่ง แต่ คำถามนี้คนชอบถาม พี่ครับ เวลาถ้าผมมีเงิน 700 หรือ 750 เนี่ย เปิดประตูวิงเนี่ย เปิดอันไหนดีระหว่าง แน็ก กับ Blackrock Mountain คนถามผม 100 คนผมก็ตอบค่อนข้างจะเหมือนกันอะคือถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ ผมแนะนำให้เปิด แน็ก ก่อน แน็ก การ์ด ใช้ได้ ค่อนข้างจะแบบ เหมือนแบบมันใช้ได้กับทุกสายมากกว่าเจ้า Blackrock Mountain Blackrock Mountain การ์ดมันดีจริงครับ แต่มันค่อนข้างแบบต้องการ Advanced Skill หน่อยก็คือ Advanced Skill คือ ต้องมีเทคนิคในการเล่นนิดนึงแล้วครับ คุณจับใบนี้มาทำ combo ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วอะเหมาะ แต่ถ้าเพิ่งเริ่มต้นนะ ยังไม่ได้เปิดทั้ง2ประตูนี้เลยนะ เปิดแน็กก่อนเลย แล้วไปถึงประตู3เอา Celeste Belcher แล้วก็พอละ ไอตัวท้อนที่เวลามันตายมันเรียกท้อนอีกตัวหนึ่งอะไอตัวนั้นเด็ดมาก ผมใส่เกือบทุก deck เลย หลายคนก็จะเห็นถ้าผมว่ากลับไปดูนะ พูดมากไปละ สรุปสั้นๆ แป๊บเดียวจะจบแล้ว ก็ คิดเยอะๆ เล่นบ่อยๆ แล้วคุณจะเก่งเอง ผมเล่นแรกๆแล้วผมก็ห่วยแตกก็ล่องกล้องเนี่ย แต่ ผมเล่นเกมนี้ตั้งแต่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จัก คือตอนนี้ผมก็เชื่อว่าคนก็ยังไม่ค่อยรู้จักอยู่ แต่ก็ เล่นตอนนู้นนะ ผมบุกเบิกเลยนะ ผมเป็นคนแรกที่เล่นเกมนี้ในหมู่เพื่อนเลยนะครับ แล้วก็ชวนให้มันเล่นกัน เล่นเซิร์ฟเอเชียก็เล่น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  อ๋อ มีเพื่อนผมคนนึงเล่นก่อน แต่มันไม่ได้บอก แต่ว่าผมเอาไปเล่นเองแล้วก็ มาเจอมัน สนุกช่วงที่คุณกำลังเริ่มเล่นเกมนี้ใหม่ๆนะ คุณจะเจอความสนุกที่ไม่รู้จบเลยครับ คือคุณจะเจอ เฮ้ย การ์ดใหม่ เจอความใหม่ๆเรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆ แต่ถ้าคุณเริ่มเล่นไปเรื่อยๆสมมุติว่ามองเป็นแผนนะ คุณก็จะเจอของใหม่เรื่อยๆ เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่เรื่อยๆใช่ไหม หลังจากนั้นแล้วอ่ะ คุณยิ่งเล่นเยอะเข้าไปใหญ่เท่าไหร่นะ ความลึกอ่ะมันจะมามากขึ้นเรื่อยๆ เยอะแล้วก็ลึกจนเต็ม จนคือคุณเก่งเต็มอ่ะ แต่ตอนนี้ของผมอาจจะยังไม่เต็มเท่าไหร่ ก็แต่ก็ ไม่อยากจะชมตัวเองนะ แต่ก็ไม่ชมแล้วกัน ผมยังขาดอีกเยอะ ผมยังขาดอะไรอีกเยอะมาก ซึ่ง แต่การเป็น legend ได้ก็ถือว่าประมาณหนึ่งเหมือนกัน ผมก็ปลื้มนะ ไอ้ moment ที่ผมเป็น legend ได้เนี่ย แล้วก็ไอตอนที่เล่น heroic อีก โอ้ย อันนี้มีแต่ นี่คือพูดแต่ความทรงจำทั้งนั้นเลยครับ มากมายจริงๆ ที่ผมทำมาเนี่ย แต่อย่าเข้าใจผิดนะ ผมยังไม่ได้ปิด Channel นะ คือผมก็จะเปิดไว้นี่แหละ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำ แต่ว่าผมยังไม่ได้ปิดนะ อย่า ไม่ไปไหนหรอก ผมก็เป็นหนึ่งในหลายๆคนแหละที่ชอบเล่นเกม แล้วก็ไม่เข้าใจที่ทำไมเขา ไม่เคยชอบให้เราเล่นเกมทั้งๆที่ผมว่ามันดี มันลับสมอง และเกมบางเกมหาเงินให้คุณได้ด้วยใช่ไหม อ่ะ พอละ ไม่พูดมากดีกว่า ก็สำหรับคนที่ อยากจะรู้ว่าผมบวชที่ไหน แวะเวียนกันได้นะ คือถ้ามา ตอนนั้นผมคงเป็นพระแล้วแหละ จะมาเยี่ยมที่วัดก็ได้ ผมอยู่วัดเสมียนนารี วัดอารามหลวงเสมียนนารีอยู่ตรงแถว จะเรียกว่าไงดีล่ะ ประชานิเวศ คือก็ถ้ามาก็น่าจะเจอผม ผมก็ไม่น่าจะมี น่าจะเป็น พระปั่น <laughs> นั่นแหละ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็น ไม่พูดถึง ไม่ดี ผมก็จะบวชสิ้นเดือนนี้ วันนี้เดือน7ใช่ไหม สิ้นเดือน แล้วก็ ไปจนถึง3เดือน ก็คงมีอะไรให้ห่วงมากมาย ซึ่งเป็นพระให้ยาวห่วงใช่ไหม ผมก็คงทำไม่ได้หรอก ก็ต้องมีห่วงนั่นห่วงนี่ แม้ว่า เดี๋ยวมากความ เดี๋ยวผมก็จะต่อไปเรื่อยๆ ผมเป็นคนชอบพูดด้วย เดี๋ยวมันก็ต่อไปอีกอะ ไปละ ก็ อยากให้ อยากให้เล่นเกมกันให้สนุกสนุก เปิดซองให้ได้ตัวดีๆ มีแต่ความสุขในชีวิต อย่าคิดมาก เล่นเกม อย่าคิดมาก อย่าไปเครียด คุณแพ้ชนะเนี่ย มันแน่นอนอยู่แล้ว ไม่คุณก็เขาก็แพ้ สมมุติว่าคุณเล่นแล้ว คุณแพ้เขา คุณก็คิดอีกทางหนึ่งสิ เขาอาจจะแพ้มามากกว่าคุณแล้ว และการที่เขาชนะคุณได้ตาเนี้ย เขาดีใจนะ อะไรเงี้ย แพ้ชนะเป็นสิ่งธรรมดา ถ้ามีการแข่งขันกันนะ แพ้ชนะ เป็นสิ่งธรรมดา เป็นนักกีฬากันหน่อย ไปละ ไว้เจอกันใหม่ในอีกหลายๆเดือนข้างหน้าหลังจากผมสึกนะครับ แล้วก็ถ้าผม ไปบวชเนี่ย ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อพ่อเพื่อแม่ผม นะ เป็นลูกผู้ชายทั้งที อย่าบวชแค่ไม่กี่วัน บวชก็บวชให้เต็มที่ สำหรับคนที่เรียนหนังสือก็อยากให้เรียนได้ดี นอนก็นอนให้หลับฝันดี ถ้าใครโดนแฟนทิ้งหรืออะไรอย่างนี้นะ อย่าไปเครียด ก็ถือซะว่าเขาไม่ใช่คู่ของเรา การโดนทิ้งวันนี้ทำให้เราได้เจอคนที่ดีกว่าในวันหน้า มีจริง มีจริง อย่าไปเครียด ชีวิตวันหนึ่งนะ ไม่มีอะไรให้เครียดหรอก ไปละ ไม่ทิ้งท้ายไม่เยอะเท่าไหร่ ก็ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าในอีกนานๆนะครับ วันนี้ก็ ขอบคุณหลายๆคนมากที่ติดตามแล้วก็รับชม นี่ผมหลับตานี่รู้ไหมมีเหตุผลด้วยนะ แต่ไม่บอก <laughs> ไปละครับ สวัสดีครับ